วินัยไว้ที่บ้าน หน้าด้านไว้ทุกที่ อย่างนี้ล่ะค่ะเลยต้องมีแซววาทีสัญจรเรื่องวินัยดีต้องมีคิว
ผมสมัยที่สอนรามคนนี้ยังเป็นหนุ่มอยู่ ก็เคยเป็นรอดอกับเขาเหมือนกัน แต่ชีวิตรอดอสมัยสอนรามเป็นหนุ่มเนี่ยมันค่อนข้างแห้งแล้ง เพราะไม่มีรอดอสาว วันนี้รู้สึกมีรอดอสาวใช่ไหมครับอยู่ที่ไหนตบมือหน่อยครับ ท่านทั้งหลายครับ เห็นไหมฮะพวกเราขึ้นมาเนี่ย8 คนเนี่ย นะไมโครโฟนมี3 ตัวเนี่ยแต่เราพูดกันทีละคิวอย่างนี้ก็ฟังรู้เรื่อง ถ้าแย่งกันพูดแย่งกันพูด บางทีก็เคยเห็นไหมครับในทีวีเนี่ยมันมีอยู่ที่หนึ่งนะครับ แย่งกันพูดท่านประธานบอกคนนั้นหยุดคนนี้หยุดคนนั้นหยุดไม่มีใครยอมหยุดสักคนไปมาท่านประธานหยุดเอง ที่ผมพูดถึงนี่ทราบไหมครับว่าที่ไหน สภาเหรอครับเป็นไปได้ยังไงครับเพราะที่นั่นน่ะเขาเป็นที่ออกกฎออกระเบียบ นะเพื่อที่จะให้คนเนี่ยปฏิบัติตามแล้วตัวเองเนี่ยไม่มีกฎไม่มีระเบียบซะเองคงผิดที่ละมั้งครับ หรือว่าถูกแล้ว ถ้าถูกแล้วคนที่อยู่ที่นั่นก็กรุณากลับเนื้อกลับตัวด้วยนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาเห็นกันทางทีวีสู้อย่างนี้ไม่ได้พูดกันทีละคนไม่แซงคิว สมัยผมเรียนรอดอใหม่ๆนี่นะครับ ผมเคยเรียนรอดอก่อนนะครับคือเรียนปีหนึ่งแล้วไม่เคยจบเลย ไอการรอคิวเนี่ย มันทำให้หลายคนเสียโอกาส เมื่อหลายคนเสียโอกาสเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยคนก็อยากจะมีอยู่คิวอะแต่ว่าเมื่อมันเสียโอกาสก็เลยทำให้คนเนี่ยกลับแย่งคิวกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องช่วยกันครับอย่างเนี้ยอย่างรถติดกันอยู่เนี่ยเห็นไหมครับเยอะแยะเนี่ย ผมเกลียดที่สุดเลยพวกไหนไหม ไอ้พวกแทรกธรณี รถเขาติดกันมาดีๆอย่างนี้นะครับปาดมาจากไหนไม่ทราบนะครับเลี้ยวจะแทรกท่าเดียว พอหันไปดูส่วนใหญ่มักจะเป็นหัวหน้าทีมทางนู้นนะฮะ
ผมเป็นห่วงพี่แอ้เหลือเกินนะครับที่บอกว่ารอดอข้างล่างหล่อเหลือเกินเสียอย่างเดียวเกิดช้าไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรท่านเจ้ากรมยังอยู่ ผมเรียนพี่แอ้เอาไว้ด้วยความรักและรู้สึกห่วงใยว่าท่านเจ้ากรมก็ยังอยู่ก็จริงครับแต่ภรรยาท่านเจ้ากรมก็ยังอยู่เหมือนกัน ระเบียบวินัยชักจะหายากกันไปทุกทีครับอย่างผมนี่ค่อนข้างหงุดหงิดนะไอ้เรื่องแซงคงแซงคิวเนี่ยชาวบ้านก็ยืนมาเป็นแถวอ่ะวันนั้นไปดูหนังทีโอ้โหอยู่ดีๆนะครับไอ้เราก็คิดว่าตั๋วมันจะหมดแง่ๆเพราะมันหมาหนังก็บางดังเนี่ยนะครับมากันปุ๊บเลยไอ้ตั๋วผีก็ระบาดเต็มที่เราไม่อยากอุดหนุนพวกนี้อยู่แล้วมันยืนอยู่มาเลยครับข้างหน้าแทรกพลึดทำเป็นยืนเฉยไม่สนจกสนใจนะครับผมเนี่ยทนไม่ได้คนหน้าเราเนี่ยนะครับก็หงุดหงิดแต่ไม่กล้าไปบอกอยากว่าเราเนี่ยกล้าซะหน่อยผมเนี่ยวันนั้นหงุดหงิดสุดขีดเลยมันไปแซงข้างหน้าจะถึงอยู่แล้วผมเห็นตั๋วจะหมดเดินไปเฮ้ยคุณโถ่เอ้ยฝากซื้อ2 ใบดิ กลัวมันหมดนะครับขืนรอก็ไม่ทันเนี่ยนะนี่คือยุคปัจจุบันครับที่มันค่อนข้างมีอะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมดอยากให้พวกเรานะครับแม้แต่ขึ้นรถเมล์เนี่ยนะผมนี่สงสารจริงๆบางทีเนี่ยตอนผมโหรถเมล์เนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยนะครับมือเดียวพอครับอีกมือนี้ถึงสือจริงไหมอย่างพวกเรารอดอเนี่ยต้องปึ๊กหน่อยนะต้องเข้มแข็งเวลาขึ้นรถไปยืนนี่มันองอาจพึงผายเรานี่ใส่ชุดอย่างนี้ก็ทหารดีๆเนี่ยครับต้องยืนนิ่ง อาจจะมีนักเรียนผู้หญิงเขานั่งอยู่นะครับ ขอโทษนะครับถือหนังสือให้ไหมครับ มาดมันต้องผึ่งผายต้องเข้มแข็งขอโทษนะครับถือหนังสือให้อีกไหมครับ ไม่ต้องครับ ผมขอยาดมดีกว่า มันจะไปอยู่แล้วเนี่ยแหละครับ มันเกรงจัดไปหน่อยนะฮะบางทีผมโหรถเมล์มามือเดียวเลยนะครับห้อยกระต่องกระแต่งเลยนะครับแล้วบางทีมันพอรถจอดปั๊บมันพลูกันขึ้นไปข้างบนเนี่ยโอ้โหแล้วบางทีผู้หญิงกรุงเทพเนี่ยน่าสงสารจริงเลยครับใช่บางทีพอจะขึ้นรถเมล์เนี่ยนะมาแบบส้นสูงบางส้นเตี้ยวิ่งกระดุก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 แล้วพอรถจอดเราก็ลงมายืนพักตรงฟุตบาทนะครับมันเมื่อยจริงๆนะครับแกก็เดินมาเนี่ยปุ๊บวิ่งมาโอ้โหเต็มบันไดไปหมดเลยแล้วผู้หญิงกรุงเทพทุกคนจะรู้ไม่เคยเข้าคอร์สฝึกอบรมที่ไหนครับจะขอขึ้นรถเมล์ทำง่ายนิดเดียวแล้วทุกคนเห็นเหมือนกันหมดปั๊บปั๊บขึ้นมาปั๊บเขาจะทำหน้าแบบขอขึ้นเกณฑ์ไหมฮะว่าเรารอดอไปแล้วโหรถเมล์คุณเคยเห็นนะวิ่งมาหยุดตรงบันไดปั๊บแล้วก็ทำหน้าแบบขอขึ้น แบบขอไปหน่อยขอไปหน่อยไม่ทันจริงๆเนี่ยขอไปนิดนึงบางทีเราเห็นนะครับเราโอ้ยตายแล้วน่าสงสารเราก็ขยับขึ้นหน่อยเขาขึ้นไปเดี๋ยวก็หายไปเรียบร้อยสมัยนี้บางทีนะฮะยากมาก ไม่มีทางครับบางทีหล่นพลึกมาข้างล่างเนี่ยนะครับโหนอยู่ไอ้วิ่งมาปุ๊บแล้วมาทำท่าขอขึ้น ไอ้คนโหนก็จะตายแล้วประหารเบนน่ะกูจะตายอยู่แล้ว เรื่องอะไรวะ
ท่านผู้ชมคะมีคำกล่าวว่าทำอะไรตามใจคือไทยแท้โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับกฎจราจร ในกทมเรานี่รู้ดีอย่างเวลาเราขับรถใกล้กับสะพานลอยทางด่วน จริงๆแล้วเวลาจะขึ้นทางด่วนสะพานลอยนี่ต้องเรียงคิวกันมาเพื่อเป็นลำดับแต่หลายคนค่ะไม่ค่ะแทรกไปทางเลนที่ไปได้ฟุบฟุบฟุบพอใกล้สะพานลอยจะขึ้นปั๊บแซงคิวปุ๊บขึ้นมาเลยแล้วก็หันไปมองคนที่เรียงคิวด้วยอาการเยาะเย้ยกูแน่นะคะ แต่ความจริงนี่คือสิ่งที่เลวร้ายค่ะศัตรูตัวร้ายมีอยู่3ตัว 1. การแตกแถว 2. การแซงคิว 3. การเรียงคิว การเรียงคิวนี่เป็นความหมายลบคนไทยเราเนี่ยแย่ตอนนี้ค่ะอย่างมีคำอยู่คำหนึ่งคำว่าลงแขก โอ้ยตอนที่ฉันเด็กๆเรียนหนังสือนะลงแขกนี่เป็นคำดีดีความหมายดีจังเลยชาวนาช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวแล้วไอ้หนุ่มก็มาเจออีสาวตอนลงแขกนั่นแหละแต่ลงแขกเดี๋ยวนี้เหรอคะโอ้โหเป็นไงคะดิฉันเองไม่ขอลองนะคะลงแขกอย่างนี้ไปไกลๆเลยค่ะขอเถอะค่ะคิวบริการคิวขึ้นรถเมล์คิวดูหนังดูละครคิวขึ้นรถไฟทำให้ได้แล้วประเทศไทยจะเจริญและมีวินัยค่ะ
สมัยนักศึกษาวิชาทหารตอนที่เรียนสมัยผม วินัยมีตั้งแต่ตอนเรียนถึงตอนเล่นจนถึงตอนไปฝึก ไม่ทราบว่าพวกเราได้ไปฝึกเขาชนไก่แล้วยัง ไปมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ สาหัสไหม กินด้วยกันหรือเปล่า นอนด้วยกันหรือเปล่า เป็นทำไมไปนอนด้วยกันตรงไหนฮะ สมัยผมมันก็ต่างคนต่างนอนนะฮะแต่ว่ากินนั้นต้องกินด้วยกันต้องกินเป็นคิวใช่ไหมฮะ กินนอนถ่ายต้องเป็นคิวทั้งนั้นเลยเพราะอะไรเพราะคนมากแต่เวลามีน้อยพวกท่านเวลานี้เขามีกั้นให้ยังเวลานั่งถ่าย ไม่กั้นเลยเหรอฮะ เห็นกันเลยตลอดใช่ไหมฮะ เพราะว่าเวลามันจำกัดเดี๋ยวจะต้องออกไปเข้าตามคอร์สแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องนั่งถ่ายพร้อมกันหมดเลย
โอ้ฮะ
ต้องเข้าคิวกันขนาดนี้แม้กระทั่งเวลาถ่ายเลยนักเรียนรด
เอาใช่ใช่พี่แอ้ไม่เคยไปเรียนรอดอ
ยัง
ไม่ต้องไปเรียนแล้วมาถึงขนาดนี้
รดนี่ไม่ใช่รอเด็กไม่ใช่
ไม่ใช่รักษาดินแดน
อ๋อเอาแปลให้เต็มที่
ใช่ไหมคำเต็มๆไม่ใช่รอดอคือรอดออยู่ไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ รอเด็ก <laughs> รอเด็ก
คือดอคือประเด็นคืออย่างนี้เขาเป็นการฝึกวินัยไปด้วยในตัวไงเพราะว่าหนึ่งมันมีวินัยใจต้องอดทนมาฝึกการมีวินัยใช่ไหม
ครับ อาจารย์เข้ารอดอบ้างป่ะ
นี่เรียน 3 ปีเหมือนกันต้อง
อ๋อ ร้อยตรีสิ
ไม่ไปลอกไม่ได้เป็นไม่ได้เราไม่ได้ไปขอยศ
อ๋อไม่ถึงขั้น
คืออย่างนี้การฝึกหัดเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเวลาอาบน้ำมันต้องให้สั้นที่สุด
อือฮึ ก็บอกแล้ว
ถือว่าเข้าห้องน้ำ
คนเยอะแต่เวลาน้อย
ต้องปุ๊บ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 แล้วทุกอย่างต้องเข้าคิวใครมาก่อนมาหลังถูกไหมฮะ
ที่อาบน้ำกี่ขันถูสบู่กี่ที
อันนั้นอันหนึ่งแต่ว่าอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเวลาต้องบริหารให้ได้
อ๋อบริหารเวลา
ถูกไหมฮะก็มีเวลาแค่นี้
อ๋อวินัยเขาอยู่คือการบริหารเวลา
แล้วคุณจะต้องคุณไปแซงคนอื่นก็ไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องวางแผนดีหรือว่าแม้กระทั่งขอโทษทีนะเห็นไหมทุกวันนี้คนเราก็รู้แล้วจะซื้อของอะไรต่างๆก็ต้องมีคิวหมดถูกไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ ถูกค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
แต่มันมีปัญหาอย่างนี้ เนี่ยพอถึงวันนี้พอเป็นโลกยุคดิจิตอล
ค่ะ
สมมติเขาให้ลงทะเบียนเนี่ย อะไรนะคนละครึ่ง
อืม ค่ะ
หรือว่าอะไรเราช่วยต่างๆเนี่ยนะ
โครงการต่างๆของรัฐบาล
มันไม่เป็นคิวไง ทุกคนนัดเวลา6
อ๋อ
โมงเสร็จเนี่ยใครมาก่อนมาหลังนะใครรู้ไหม
ใครไม่รู้กดเข้าเลยพลุด
กดจึ้งเข้าไปต้องไปเชื่อไอ้คอมพิวเตอร์มันนะ
ล่ม เน็ตล่ม
คอมพิวเตอร์มันคงตกใจมันปุ๊บปุ๊บว้าวมาพร้อมกันหมดเลยกูให้ใครก่อนมาหลังมันคำนวณไม่ทันเมื่อนะ
เป็นหมื่นเนี่ยนะล่ม
ใช่ไหม ล่ม สุดท้ายไอ้คอมพิวเตอร์ใช้วิธีมันใช้วิธีหลบคิวก็ด้วยกันล่มไปซะดีกว่า
มันรับไม่เป็น ล่มซะ
ล่มแล้วทุกคนก็หลุดจากคิวหมดแล้วก็แล้วแต่ว่าใครจะเข้าใครตัดสินใจเข้ามาก่อนมาหลังถูกไหมฮะ
เออนั่นน่ะสิพี่เห็นเวลาที่โปรโมทอะไรต่ออะไรแล้วคนสนใจเข้าไปสมัครกันเยอะเนี่ย เหตุผลที่ออกมาก็คือเน็ตล่ม
คือต้องการจะบอกอย่างนี้สมัยก่อนเนี่ยคิวจะเน้นเขาเรียกอะไรนะทางกายภาพคือ physical คือหมายถึงว่าตัวคนเนี่ยไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ต้องเรียงด้วยตัวบุคคลก็ต้องเข้าคิวอย่างนี้1 2 3 4 แล้วคิวนี้ต้องเป็นแถวตอนไม่ใช่แถวหน้ากระดาน
ค่ะ เรียงหนึ่ง
เรียงหนึ่งแบบนี้
ไม่ใช่เรียงหน้ากระดาน
แต่ว่าขอโทษทีเราแซวคนจีนหน่อยแล้วกันนะ
ค่ะ
คนจีนนี่เขาบางทีเขาไม่รู้จักแถวตอนเพราะว่าคนเขาเยอะ
อ๋อ เออเออฮะ
เขาก็เป็นไปที่ไหนก็แผ่ไปเป็นหน้ากระดานหมดเลยถูกไหมฮะ
เออเพราะเขา
เวลาจะไปที่ตรงหน้าเคาน์เตอร์ปั๊บนี่เป็นมาหน้ากระดานหมดเลย
ขยายประเทศให้กว้างขวาง ปืดเลย
ก็บอกว่ามีไงคนไทยไปเที่ยวเกาหลีอะ
ค่ะ
นะกลุ่มไทยไปเที่ยวเกาหลีแล้วก็ปรากฏว่าไปซื้อของเสร็จมันก็มีการเอาภาษีคืนก็จะทำ tax refund ที่สนามบิน
อ่าฮะก็รอคิวกันโอ้โห
ก็ต้องเรียงคิวกันนะมันต้องใช้เวลาถูกไหมฮะ
ถูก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 
ก็เกือบจะถึงคิวที่ตัวเองจะได้ทำ tax refund แล้ว
อ่าฮะ
ปรากฏว่าทัวร์จีนมาลงพอดี
พลึบเลย
ปรากฏมันเข้ามาเต็มหน้ากระดานเลยปุ๊บปุ๊บดันปุ๊บ
ยืนหน้าเคาน์เตอร์นั่นเลยเหรอ
ปุ๊บ ดันแผกเข้าไปหมดเลยปรากฏคนไทยกระเด็นออกมาข้างนอก
ไอ้ยะ
ก็ถ่ายวิดีโอมาดูสิดูสิฉันมาก่อนฉันมาเข้าคิวอยู่นะ
เออ
ปรากฏว่าเป็นคนจีนมาดูสิดูมันมาถึงก็มันมาแซงคิวแซงคิวฉันตะโกนว่าแซงคิวแซงคิวคนจีนมันยิ่งดีใจเพราะมันได้ยินว่าแซงคิวแซงคิวมัน
แซงคิว
มาเลยเข้าไปอย่างเต็มนั้นถ้าเธอไม่ไหวอะเธอไม่ไหว
ตายจริงและภาษาไทยแซงคิวเนี่ยนะ
มันกลายเป็นแซงคิวแซงคิวไปนะครับ
มันกลายเป็นขอบคุณก็เลยมากันใหญ่เลย
มากันใหญ่แต่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสัก 2-3 ปีมาแล้วนะ
เรื่องเล่า
แต่วันนี้ไม่ใช่เสียแล้ว คนจีนวันนี้ดูดิ มันมีวัฒนธรรมแล้วถูกไหมเขาจัดระบบมาเรียบร้อย
เริ่มเรียนรู้กันและกันแล้ว
วันนี้เขาเป็นคิวเขามีก็เลยมีวินัยมีความรู้แล้วมีความเข้าใจแล้ว
อ๋อเขาเปิดประเทศแล้วเขาก็เลยรู้เรียนรู้กันและกัน
ถูกไหม โอ้ มันถูกเปลี่ยนแปลงได้แสดงว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของวินัยไง
ใช่
ใช่ไหม
ก็วินัยดีต้องมีคิวอ่ะ
ก็นี่ ที่พี่แอร์จัดรายการอะไรจัดอันนี้ก็แสดงว่าเมื่อก่อนเราก็เป็นชาติหนึ่งที่ไม่มีคิว
ถูก
ใช่ไหม
แล้วก็ต้องรณรงค์กันเลยให้รู้จักคำว่าคิวคืออะไรหรือการเข้าแถวต่อคิวกันคืออะไร
วันนี้ ก็เมื่อก่อนมีเขาบอกอย่างนี้มีคนพยายามสอนคนไทยสมัยก่อนเนี่ยนะ
ว่า
ลุงตามคิวสิ
อืม
ปรากฏลุงหันตามคนไหนชื่อคิวว่ากูจะได้ตามเขาว่านะก็ไม่เข้าใจ ก็บอกลุงตามคิวดิ
เออฮะ
คนไหนว่าชื่อคิว
ก็หาอยู่นั่นนะว่าใครชื่อคิว
แกก็ถามสะกิดให้มึงชื่อ
ชื่อคิวเปล่า
อะไร ชื่อไอ้แดงไม่ใช่ไว้กูต้องตามคิวคนไหนว่าคิว
เลยออกนอกแถวไปเลย
เพราะฉะนั้น
เสียรู้
เราไม่รู้จักแต่วันนี้ทุกคนรู้จักแล้ว
เสียรู้เด็กไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมีการรณรงค์กันขึ้นมาค่ะอ้าวดูอีกเบรกหนึ่งนะคะทีวีวาทีย้อนอดีตมาให้ดูกัน
เอ้เดี๋ยวเราต้องมีอีกใช่ไหม